สวัสดีค่ะ พบกับราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคมนะคะไพ่ได้ถูกเปิดออกมาแล้วอยู่บน Facebook นะคะ จะมีลิงก์ให้ตรงเพิ่มเติมตรง เข้าไปดูใน YouTube ของการอัดเสียงอันนี้เนาะตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะแล้วกดเข้าไปจะมี Facebook ของ เป็นช่อง Facebook นะคะที่จะมี วิธีการดูกรณีที่จะอยากดูลัคนานะคะอันนี้เราจะดูเป็นราศีก่อนเนาะเราจะกำหนดแบบให้เห็นชัดเลยว่าราศีธนูเนี่ย นะคะเป็นการดูตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยก่อนนะคะ โดยดูผ่านไพ่ทาโร่ในเดือนกรกฎานี้นะจะเปิดไพ่ทาโร่ขององค์พระพิฆเนศนะคะแต่ก็ลักษณะการทำนายเป็นแบบเดียวกันนะคะราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16ธันวาถึง14มกรานะคะ ชาวราศีธนูนะคะก็คือคนที่เป็น ถ้าสัญลักษณ์ในไพ่ทาโร่ก็คือ ไม้เท้านะคะแล้วก็เป็นคนธาตุไฟค่ะคนธาตุไฟก็เป็นคนค่อนข้างกระตือรือร้นทะเยอทะยานและก็ครูพักรักจำนะคะ ชาวราศีธนูนะคะไพ่มีทั้งหมด10ใบนะคะใบที่1ใบที่2เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเป็นแบบไหนแล้วก็ ใบที่3จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายใน2เดือนข้างหน้าใบที่4ใบที่5เป็นเหตุการณ์ใน อดีตที่ผ่านมาและใบที่6เป็น อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ7เป็นแนวทางแก้ไขปัญหาและก็8เป็นกุญแจในการแก้ปัญหา Hierophant เนี่ยอาจจะเป็นความกลัวที่อยู่ภายในแล้ว ก็จะมีสิ่งที่ตอบรับว่าอะไรจะช่วยคุณให้ปลดปล่อยความกลัวในสิ่งนั้นและก็ภาพรวมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคุณได้ไพ่ Major กี่ใบแล้วอยู่ในตำแหน่งไหนนะ ไพ่ Major ของคุณอยู่ในตำแหน่งไหน นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน คุณได้ไพ่ใน Major เป็นตำแหน่งเป็น Judgment นะคะ การพิพากษาอยู่ในตำแหน่งที่6คือเหตุการณ์ในอนาคต แล้วคุณก็ได้ ไพ่ Major เป็นไพ่ใบที่9ความกลัวความวิตกกังวลที่อยู่ในใจ The Hierophant นะคะไพ่พระสังฆราชแล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย The Moon ค่ะเป็นไพ่ภาพรวมของคุณนะคะก็คือตัวนี้ เนาะ The Moon เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่าเราเอง จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะคะราศีธนูนะคะ ตอนนี้ก็จะมี ข้อมูลตรงเพิ่มเติมใน YouTube ให้เป็นข้อมูลสรุปให้ด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เราเปิดไพ่ เราเปิดไพ่ทั้ง12ราศีไว้หมดแล้วก่อนวันพระที่ก่อนวันนี้เนาะวันนี้เราอัดเสียงกันวันที่4กรกฎาคมนะคะ แล้วก็โหลดขึ้นเลยแต่ว่าเปิดไพ่ก่อนแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์วันพระก่อนวันพระดีกว่า ก่อนวันพระวันโกนนะคะประมาณวันศุกร์เปิดไว้แล้วนะคะแต่ว่าเราจะนำเนื้อหามาเพื่อที่จะ ขยายความให้คุณได้ทราบเนาะ คนราศีธนูนะคะถ้าดูจากเนื้อไพ่ในเวลานี้ที่เปิดมาเนี่ยคุณก็อุปนิสัยของคุณเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนอบอ้อมอารีอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ ชอบให้คำแนะนำปรึกษาและรับฟังผู้อื่นนะคะแล้วก็แนะนำผู้อื่นในการแก้ไขปัญหานะคะ คือบางทีของตัวเองก็อาจจะแก้ปัญหายากอยู่แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่อบอ้อมอารีแล้วช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาคลายทุกข์ได้ว่างั้นเถอะนะคะไพ่ใบที่1คุณได้8ดาบเนาะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการบีบคั้นกดดันไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ อาจจะมองว่าปัญหาเนี่ยไร้หนทางออกนะคะ ให้ระวังเรื่องการฟ้องร้องหรือมีคดีความนะอันนี้เนาะ ใครที่กำลังอยู่ในราศีนี้นะคะก็ฟังหูไว้หูนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมซึ่งมันอาจจะไม่ได้ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะคนไทยมีตั้งกี่ล้านคนเนาะแล้วการจะตรงทุกคนมันคงไม่แต่ถ้าใครจะดูส่วนตัวก็ค่อยว่ากันไปนะคะ นะอันนี้เนาะแต่ถ้าอันไหนเตือนเราก็จะบอกไว้เนาะว่าระวังเรื่องการฟ้องร้องหรือคดีความประมาณนั้นเนาะ ถ้าในเรื่องการงานก็คือตอนช่วงนี้ปัญหาที่เกิดอาจจะยังไม่ได้สามารถแก้ไขและคลี่คลายสถานการณ์ได้ในเวลานี้มันอาจจะต้องรอช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะอันนี้เป็นไพ่เหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ ถ้าเรื่องการเงินก็เหมือนกันระวังเรื่องหนี้สินซึ่งเป็นปัญหาของการเงินที่ยืดเยื้อเช่นโดนโกงโดนฟ้องที่บอกว่าระวังเรื่องการฟ้องร้องดำเนินคดีนะคะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหามารุมเร้าอะค่ะ เราต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะทีละเปราะนะคะ ส่วนในเรื่องความรักก็อาจจะให้ระวังความรักที่เหมือนกับว่าเรามีคู่อยู่แล้วแล้วเราหลบซ่อน หรือมีสองอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าใครกำลังจะตั้งครรภ์นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีลูกยากก็ต้องระวังเรื่องการเดินทางนะคะ อย่าพยายามเดินทางบ่อยนะคะถ้าเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงนะคะถ้าไม่ได้ไป สถานที่ไหนไกลๆก็ขอให้เลี่ยงตรงนั้นเนาะ จะดีที่สุดนะคะ พอใบที่2มันเป็น King of Cup ก็เป็นสิ่งแวดล้อมว่ามีอิทธิพลอะไรกับเจ้าชะตาบ้าง คุณก็ได้3ถ้วยนะคะ เนาะ คืออันนี้ อย่างที่บอกอะค่ะ คือคุณแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ แต่ปัญหาคุณตัวเอง คุณก็ยังอาจจะกัดกลุ้มใจอยู่นะคะ เนาะ ในช่วงนี้ แล้วก็กิจการที่ทำอยู่เวลานี้ก็อาจจะเป็นงานที่เป็นเจ้าของกิจการย่อมๆนะคะ ยังไม่ถึงกับ ใหญ่โตก็ยังถือว่าสามารถทำกิจการอันนั้นได้นะคะ ถ้าในเรื่องการเงินก็ตอนนี้ก็คุณอาจจะมีคนอาจจะบอกคุณว่าทำไมคุณขี้เหนียวจัง เพราะคุณก็เห็นค่าของเงินเนอะ อาจจะมีความลังเลว่าสิ่งที่ใช้ไปหรือลงทุนไปจะคุ้มค่าไหม ก็ต้องพิเคราะห์ให้ดี เพราะว่าบางทีเราก็มีประสบการณ์ไม่อยากให้เห็นคนอื่นที่เขาอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง เราก็คิดว่าเราต้องลงทุนให้คุ้มค่า มันก็เลยอาจจะเกิดการลังเลนิดนึงนะคะ ไม่มั่นใจนิดนึง ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์เน้นถ้ามีคู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเน้นการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากกว่านะ ประเด็นนั้นมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ส่วนใบที่3เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายใน2เดือนข้างหน้า คุณได้ Page of Pentacles นะคะ อันนี้เนาะ มหาดเล็กถือเหรียญ มหาดเล็กถือเหรียญนะคะ ใบที่3เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายใน เรียกว่าภายใน2เดือนข้างหน้าเลยแหละ นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน2เดือนข้างหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าดูจากเนื้อไพ่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีในการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการเข้าไปฝึกงานในที่ทำงานใหม่ๆนะคะ คุณก็มีความสามารถในการบริหารสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ ซึ่งมีโอกาสก้าวหน้านะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีไหวพริบดีนะคะ แล้วก็มองการไกลทำให้พัฒนาตัวเองจนเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ถ้าในเรื่องการเงินนะคะ คุณก็เป็นคนหัวการค้าหาเงินหาทองได้ตลอดเวลานะ คือเรียกว่ามีวิธีการใช้เงินให้คุ้มค่า คุณจะมีข่าวดีด้านความมั่นคงทางด้านการเงินค่ะ คุณก็จะเริ่มเก็บทรัพย์สินเพื่อให้ได้มีทรัพย์สินมากขึ้นเนาะ ตรงนี้เนาะ มาดูถัดไปค่ะใบเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาเนอะ ราชินีเอ้ยไม่ใช่กษัตริย์ ไม่ใช่ กษัตริย์ถือไม้เท้าเนอะ King of Rod อันนี้เป็นไพ่อดีตที่ผ่านมา เนอะ อดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ถ้าดูจากรูปการแล้วนะคะ ในเรื่องการงานนะคุณ มีข่าวดีในการจะเริ่มคือคุณเป็นคนไหวพริบดีแล้วก็มองกันไกลอย่างที่บอกนะคะทำให้คุณเองอ่ะ พัฒนาตัวเองจนเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะมีอำนาจบารมีนะคะคุณเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ก็สามารถแนะนำสิ่งดีๆได้ แล้วเป็นคนที่เข้าสังคมง่ายด้วยเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเก่งทางด้านการติดต่อสื่อสารนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากนะคะ นะ ไพ่ใบนี้ก็กำลังบอกคุณในเรื่องนี้เสร็จแล้วใน ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะใบที่5ก็เป็นสิ่งแวดล้อมหรือเหตุการณ์ในอนาคตเช่นกันนะ เหตุการณ์ในอดีตเช่นกันพูดผิดเนาะใบที่4กับ5เป็นไพ่ที่พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะเรียกว่าที่ผ่านมาคุณไล่ล่าหาฝันนะแล้วก็รักการผจญภัยเป็นคนกระตือรือร้นมุ่งมั่นแสวงหาความต้องการและความสำเร็จตามเป้าหมายเรียกว่าเป็นเหมือนพวกอยากรู้อยากลองสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณก็ไม่อะไรนะ คุณสู้งานน่ะเรียกว่าจะโยกย้ายไปอยู่ที่ไหนมีโครงการอะไรคุณก็ชอบเพราะคุณชอบการเดินทางการโยกย้ายเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างขี้เบื่อเนาะแล้วก็เป็นมนุษย์ hyper นะคะมีโอกาสได้ไปดูงานต่างประเทศหรือกำลังดูงานต่างประเทศอยู่ก็ได้เนาะตอนนี้เนาะ ส่วนการเงินก็ตอนนี้ก็ใช้เงินคล่องโอนไวนะคะเหมือนกับมีอะไรหน้าออนไลน์คุณก็ซื้อง่ายขายคล่องว่างั้นเถอะนะคะใช้เงินคล่องตัว ไม่มีอุปสรรคใดๆเรื่องการเงินเนาะ ส่วนความรักคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เข้าสังคมเก่งนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของความรักยังไม่มั่นคงนะยังไม่มั่นคงมากนักในช่วงเวลานี้เนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาดีกว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะอันนี้เป็นไพ่อดีตเรามาดูอนาคตกันมันมี judgment เกิดขึ้นค่ะไพ่อนาคต นะคะ มันเป็นการตัดสิน พิพากษาหรือเขาเรียกง่ายๆว่ากฎแห่งกรรมเนาะ ไพ่อนาคตเนี้ยมันจะบอกไว้ว่าหากที่ผ่านมาคุณทบทวนเอาเป็นว่าเอาชาตินี้ก่อนละกันตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันคุณได้ทำอะไรที่เป็น สิ่งดีๆบ้างนะคุณอย่าท้อถอยเพราะคุณอาจจะเคยคิดว่าฉันทำดีมาตลอดแล้วไม่เคยได้ดีเลยแต่จริงๆแล้ว เราจะได้ดีอย่างนั้นนะคะ มันกำลังจะถึงเวลาที่คุณจะได้รับแล้วนะคะแต่คนที่ทำไม่ดีเขาบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคนที่ทำไม่ดีก็ต้องชดใช้กรรมเช่นกันเพราะนั้นให้รับรู้ไว้ว่า ถ้าเรารู้ว่าที่อดีตที่ผ่านมาเราทำไม่ดีอะไรไว้เราก็ต้อง ถ้าอยู่ในศาสนาไหนก็ไหว้พระสวดมนต์ในแต่ละวันของแต่ละศาสนาเพื่ออย่างน้อยผลกรรมที่เราทำมันจะเบาบางลงนะคะเพราะว่า กฎแห่งกรรมมันถ้าพูดสั้นๆคือมันยุติธรรมเสมอ ใครทำอะไรก็ได้รับสิ่งนั้นเหมือนเราโยนลูกบอลเข้าข้างฝาค่ะ ลูกบอลลูกวอลเล่ลูกอะไรก็ตามโยนเข้าข้างฝาหมายถึงอย่างไรมันก็กระเด้งกลับเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอเนาะเราย่อมได้รับผลดังนั้นถ้าในชาติเกิดที่แล้วเราไม่รู้หรอกเราทำอะไรแต่บางคนถ้าในพุทธศาสนาเขาบอกว่าให้สวดมนต์ไว้ไม่มีอะไรนะการสวดมนต์ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแต่ลงแรงอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นศาสนาไหนสอนแบบไหนให้คุณ ตั้งจิตเพื่อที่จะ ตั้งมั่นที่จะไหว้พระสวดมนต์ในแต่ละศาสนาของตัวเองนะคะเพื่ออย่างน้อยผลกรรม ที่ทำเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่ามันเบาบางหรือทุกข์น้อยลงนะคะ เราจะเข้าใจยอมรับในชะตากรรมนั้นๆนะว่าอ๋อเราเป็นคนที่ทำผิดเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราถึงได้รับผลนั้นแต่ใครถ้ามั่นใจว่าที่ผ่านมาเปอร์เซ็นต์ที่เราทำดีมาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าแย่จังเลยเราไม่เคยได้รับเลยทำไม ทำดีไม่เห็นได้ดีที่คนอื่นเขาได้ดี ให้รอค่ะกำลังจะถึง ผลบุญของคุณแล้วนะคะอันนี้เนาะไพ่ใบนี้กำลังบอกอย่างนั้นค่ะ Judgment เนาะ เนาะ คือเรียกว่า ได้ดีแน่นอนเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอนนะคะ แล้วก็ การงานนะคะเป็นช่วงเวลาของการพิพากษากฎแห่งกรรม นะคะหากคุณเป็นผู้ที่เคยทำสิ่งดีๆก็จะได้ผลดีได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีการเจริญเติบโตหลุดพ้นจากปัญหาที่เคยเจอมาค่ะ อะไรที่เจอมาจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปในชีวิตขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกแบบไหนนะคะ คุณเลือกแบบไหนคุณได้รับแบบนั้นนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตที่คุณรอคอยเลยค่ะมันใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะอาชีพที่เหมาะกับคุณนะก็คืออัยการหมอผู้พิพากษา นักพยากรณ์ก็ได้นะคุณจะได้รับข่าวดีทำให้คุณได้ตื่นรู้ด้วยนะคะ นะ เนาะ แล้วก็ ถ้าในเรื่องการเงินนะคะ ถ้าคุณทำมากคุณก็จะได้มากเรียกว่าต้องทำถึงจะได้นะคะ คุณจะได้ไปอยู่ในสภาพที่ดีกว่าเดิมมีโอกาสได้รับมรดกหรือทรัพย์สินจากบรรพบุรุษนะคะหรือได้เงินตกเบิกหรือได้เบี้ยประกันนะคะ นะ ไพ่ใบนี้กำลังบอกแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดก็จะพบรักประเภท เจอปุ๊บถูกชะตาปั๊บนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยการกลับมานะคะ แฟน ถ้าคนที่เป็นแฟนกันก็จะสมปรารถนานะคะได้แต่งงานกันนะคะ ใครที่โกรธกันก็ให้ขออภัยซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าคุณก็จะให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของความรักแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะคะใครที่ทะเลาะกันนะคะ เนาะ โอเค ไพ่ใบที่7ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาคุณได้4ไม้เท้าเนาะใบนี้ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะกำลังบอกคุณว่า ปัญหาที่คุณมีอยู่เนี่ย แนวทางแก้ไขปัญหานะเขาบอกว่าปัญหาที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณจะแก้โดยคุณต้องไม่ยึดติดกับบางสิ่งมากเกินไปค่ะเช่นกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างซึ่งต้องปล่อยวางค่ะเพราะถ้าบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องมีแบบแผนเนาะ ดังนั้นมันไม่ใช่ทุกอย่างมีแบบแผนเนาะ เหมือนยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะไปเชียงใหม่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเครื่องบินอย่างเดียวหรือเราจะไปแต่รถไฟเพราะเราเคยไปแต่รถไฟดังนั้นเราจะไปรถไฟตลอดชีวิตก็ไม่ใช่มันก็มีหนทางอื่นที่จะไปได้ดังนั้น การมีแบบแผนในชีวิตที่ตั้งไว้เป๊ะเป๊ะเป๊ะบางทีเราก็สามารถที่จะปล่อยวางมันได้นะคะอันนี้กำลังจะบอกแบบนั้นกับคุณนะคะ ในเรื่องการงานนะคะก็เหมือนกันนะคะคุณมีโอกาสได้งานใหม่แบบมั่นคงนะคะ เนาะ แล้วก็แบบครอบครัวแบบสวัสดิการดีไปถึงครอบครัวค่ะเป็นความสำเร็จในขั้นต้นแบบไม่เป็นทางการนะคะขอยินดีกับความสำเร็จของคุณด้วยนะคะมันเป็นความสุขกับสิ่งที่มีอยู่แล้วก็พื้นฐานที่ดีในการบรรลุเป้าหมายที่วางไว้นะคะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายค่ะ แล้วบางคนที่ชอบพอกันอยู่จะอาจจะมีโอกาสได้มั่นหมายกันด้วยนะ อันนี้เนาะ มีโอกาสได้มั่นหมายกันค่ะแล้วก็ การเงินนะคะคุณมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้หรือได้คอนโดมีโอกาสได้ขึ้นบ้านใหม่ค่ะเพราะว่า ไพ่ใบนี้ มันไปสอดคล้องกับไพ่ใบนี้ นะคะมันก็เลยเป็นตัว confirm นะคะไพ่ใบที่8เนี่ยคุณได้3ถ้วย ใบที่8ใช่ใบที่7คุณได้4ไม้เท้าใบที่8คุณได้3ถ้วยมัน confirm เลยว่า คุณอาจจะได้ขึ้นบ้านใหม่ มีคนมาช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะอันนี้นะคะในเรื่องของความรัก ความรักก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีค่ะ เป็นความรักที่เป็นความสำเร็จในขั้นต้น เรียกว่าเป็นการมองการไกลไปถึงการแต่งงานเลยแหละอันนี้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ เสร็จแล้วใบนี้ค่ะก็เป็นตัว confirm ที่บอกอะค่ะใบที่8เนี่ย เรียกว่าคู่กันเลยเป็นตัว confirm ว่ามีโอกาสได้บ้านได้รถเอ้ยได้ขึ้นบ้านใหม่ประมาณนั้นเนอะ มีแนวโน้ม มองการไกลไปถึงการแต่งงานประมาณนั้นนะคะ พอใบที่9เนี่ยค่ะเป็นใบที่สำคัญทีเดียว คุณได้พระสังฆราชเป็นไพ่ Major ค่ะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความกลัวที่อยู่ภายในหรือมันอาจจะเป็นคำเตือนก็ได้นะ เนาะ หรือเป็นคำมีเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมีพลังกลับมาด้วยนะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี ที่อยากจะบอกกับคุณก็คือ เดี๋ยวนะคะ ไพ่ใบที่8เมื่อกี้ก่อนเนาะเนี่ย สามอยากบอกไพ่ใบนี้ก่อนอะ ใบนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นใบที่ดีเพราะว่าคุณน่ะจะมีคนเข้ามาชื่นชมในความสำเร็จและจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ ถ้าคุณกำลังสัมภาษณ์งานอยู่คุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนา ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะมีลำกันเห็นไหมคะมีลำนางลำอยู่ข้างหลังอ่ะเหมือนเทวดาลำฟ้อนอ่ะแล้วก็พระพิฆเนศมีความสุขอ่ะมันเป็นช่วงชื่นชมในความสำเร็จคุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงค่ะ จะได้ตามที่คุณปรารถนามันก็สอดคล้องกับกฎแห่งกรรมอะค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรที่เลวร้ายคุณก็ได้ผลดีเป็นช่วงเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นช่วงได้รับรางวัลนะคะชีวิตอาจ จะได้มีงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงงานมั่นแสดงความยินดีนะคะ หรืองานแต่งงานประมาณนั้นเลยนะ ใบที่9มาถึงใบที่9และอาชีพที่เหมาะกับคุณคืออาชีพคุณอาจจะค้าขายว่าถ้าใครได้ใบนี้ส่วนใหญ่พระสังฆราชเนี่ยนะคะ ใบ The Hierophant เนี่ยค่ะอาชีพที่เหมาะก็คือครูรับราชการหรือค้าขายวัตถุ มงคลนะคะนักสังคมสงเคราะห์ นักพยากรณ์ดวงชะตาก็ได้เนอะหรือเป็นผู้บริหารระดับอาวุโสที่คอยสนับสนุนให้โอกาสก็ได้นะ ถ้าในเรื่องการเงินคุณมีดวงได้รับมรดกค่ะคุณใช้สติปัญญาในการใช้เงินดังนั้นคุณก็จะใช้เงินอย่างประหยัดทำให้ไม่มีปัญหาการเงินมากชีวิตก็เรียบง่ายสมถะค่ะ แล้วก็จ่ายเงินกับการทำทานช่วยเหลือจะดีมากนะ มีโอกาสก็ทำทานช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะจะเป็นผลดีกับคุณนะคะแล้วก็ ทุกสิ่งคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ที่การประพฤติตัวของคุณด้วยนะอันนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าที่คุณกลัวอยู่อะถ้าคุณ ประพฤติตัวแบบเทาๆอยู่ก็ขอให้เปลี่ยนแปลงเนาะเพราะทุกสิ่งอะ เหมือนกับเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณแล้วในเวลานี้ว่าทุกสิ่ง ลูกจะประสบความสำเร็จได้ก็อยู่ที่ว่าลูกประพฤติตัวให้อยู่ในศีลธรรมและมีความเมตตามีความสมถะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือคุณนะและคอยปกป้องคุ้มครองคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยหากมีเคราะห์ปัญหาอย่างใดก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้รอบรู้เขาจะให้การสนับสนุนคุณนะคะแล้วก็ให้คุณผ่อนปลนนะคะแบบแผนอย่าตึงจนเกินไปเน้นนะคะเน้นตรงนี้มากเลยนะเพราะอาจจะทำให้เครียดได้ให้คุณมีสติปัญญามองโลกตามความเป็นจริงนะคะแล้วก็ขอให้คุณนอบน้อมน้อมรับฟังผู้ใหญ่และมีความกตัญญูรู้คุณต่อทุกอย่างนะไม่ว่าสถานที่ที่เราทำงานไม่ว่าบุคคลที่ให้การช่วยเหลือถ้าเรามีความกตัญญูรู้คุณ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ต้องพูดอย่างนี้เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คืออาชีพที่ค้าขายวัตถุมงคลก็ได้นะคะนักพยากรณ์ก็ได้เนาะ แล้วก็ คุณมีดวงได้รับมรดกนะโดยใช้สติปัญญาใช้เงินอย่างประหยัดแล้วก็มีชีวิตแบบเรียบง่ายสมถะจ่ายเงินกับการทำทานช่วยเหลือจะดีมากนะคะความรักนะคะคุณจะมีข้อตกลงซึ่งกันและกันแบบมีเหตุผลใจเย็นค่ะความรักมีเกณฑ์จะได้พบเจอผู้ใหญ่นะ ทั้งสองฝ่ายจะทาบทามสู่ขอตามประเพณีค่ะเป็นคู่บุญคู่บารมีเสมอกันมีความศรัทธาไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นจิตใจที่ดีอ่อนโยนมาจากแรงอธิษฐานเหนี่ยวนำนะคะด้วยศรัทธาความเชื่อในทิศทางเดียวกันอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ บทสรุปนะคะบทสรุปภาพรวมของราศีธนู ดีมากเลยตอนนี้24นาทีแล้วนะอธิบายเยอะ บทสรุปคือคุณมีบางสิ่งในความรู้สึกของคุณคือคุณค่อนข้างซับซ้อนนะคะลึกๆคุณเป็นคนขี้กลัวแล้วก็บางครั้งก็มีความเศร้ากับเรื่องราวบางอย่างที่ตึงเครียดนะคะเขาเรียกว่าคิดยังไงได้อย่างนั้นเนาะ อย่าไปเครียดกับสิ่งที่เราผิดหวังไม่สมปรารถนา แล้วพยายามมุ่งเป้าหมายไปถึงสิ่งที่ให้ลืมสิ่งที่เคร่งเครียดออกไป ในเมื่อเรามั่นใจว่าเราไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีดังนั้น สักวันหนึ่งอ่ะแล้วหมั่นสวดมนต์ภาวนาตามศาสนาของตัวเองก็จะเพราะถ้าเราคุณเคร่งเครียดมากเกินไปมันอาจจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ถ้ามีโอกาสนั่งสมาธิเพื่อปลดปล่อยก็จะดีมากจะไม่ตึงเครียดเกินไปนะคะ ให้ระวังอย่างหนึ่งใบนี้บอกว่าให้ระวังเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายอิจฉานะคะแล้วก็เรื่องการเงินใครมาหยิบยืมก็ระวังโดนหลอกนะคะ อย่าไปเชื่อมั่นมากเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายอย่างนะบางทีใครไม่ได้เจอกันมานานแล้วอยู่ดีๆมายืมเงินรับรองค่ะว่าร้อยทั้งร้อยเขาจะไม่คืนคุณแน่นอนแล้วถ้าเงินนั้นเป็นเงินที่จำเป็นสำหรับคุณในการใช้ในเดือนถัดไปไม่ได้เป็นเงินเหลือเงินเก็บคุณก็ต้อง ไว้ก่อนนะคะนี่คือสิ่งจำเป็นนะเพราะหลายคนเจอมาแล้วในสิ่งเหล่านี้นะคะ เนาะ แล้วก็ความรักบางอย่างถ้าเราซื่อสัตย์ต่อคนที่เรารักดีมากถ้ามีความรักที่ไม่เปิดเผยเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะเป็นความเศร้าโศกเสียใจภายหลังสิ่งที่จะได้มันก็ไม่ได้ก็อย่างที่บอกต้องทำอะไรที่ถูกศีลธรรมจรรยาอย่างเดียว แล้วมันจะทำให้ดีนะคะเดี๋ยวลืมไปไพ่เฮโลเฟนนี้กำลังจะบอกบางอย่างกับคุณด้วยนี่หากคุณมีเวลาให้ทำสมาธินะคะ ในเรื่องสุขภาพจะทำให้จิตใจปลอดโปร่งหากเจ็บป่วยใช้วิธีนี้ก็จะทำให้สุขภาพฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะคะ ราศีธนูเอาใจช่วยนะคะคุณก็ค่อนข้างจะดีเกือบทั้งหมดนะไว้คลิปของเดือน สิงหาค่อยพบกันใหม่นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวเข้าไปดูในเพิ่มเติมนะคะจะมีลิงก์ให้แล้วก็เข้าไปใน Facebook ได้ใครอยากให้ค่าครูแม่หมอก็ใช้เป็นการสวดมนต์ตามศาสนาของตัวเองแล้วให้อุทิศบุญให้แม่หมอก็จะเป็นบุญที่ดีมากๆนะคะเหมือนเป็นค่าครูนะคะขอบคุณมากค่ะไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ